การที่พวกเรามาต่างประเทศครั้งนี้นะครับ ภารกิจหลักๆเลยนะครับ ก็คือเยี่ยมหลาน
ไอ้หัวล้าน
ภารกิจรองลงมาแล้วก็เดินเที่ยวครับที่ซีเหมินติ้งนะฮะสาย Pop Mart ไม่ควรพลาดนะครับ มีปั่นจักรยานเที่ยวกรุงไทเปด้วยนะครับ ปั่นหลายวันด้วย เหมารถเที่ยวหูต้งนะครับ แล้วก็หมู่บ้านโคมแดงนะครับ จิวเฟินนั่งรถเมล์ครับ เที่ยวในตัวเมืองไทเป เที่ยว Sun Moon Lake นะครับที่จังหวัดหนานโถ ลิ้มรสชาติโฉโต้ฟู่เต้าหู้เหม็นครับเหม็นจนขึ้นหน้า พาชมสตรีทฟู้ดอาหารจานหนึ่งไม่ถึงร้อยที่ตลาดกลางคืนจีหลง หรือตลาดโคมเหลือง สายบุฟเฟ่ก็ไม่พลาดครับ มีตั้งแต่ปิ้งย่างจนถึงชาบูหมาล่า ตักเข้าไปครับ ไม่มีอั้น อิ่มจนแทบอ้วก ส่วนใหญ่ร้านชาบูจะมีไอติมฮัสเกนดาร์ด้วยนะ กินไอติมอย่างเดียวก็เกินคุ้มแล้วครับ ยังมีร้านอีกเป็น10นะครับที่เราเข้าไปชิม สายช็อปนะครับ เห็นของแล้วก็ตาแตก ร้านหมวกกันน็อกแบรนด์ดัง ราคาไม่แพง อุปกรณ์ขับขี่มอไซค์เห็นแล้วอยากเหมาทั้งร้าน พบกับพวกเรานะครับ วัยรุ่นหนีเที่ยวที่ใช้ชีวิตอยู่ในไต้หวันเนี่ยเกือบ 14 วัน วัยรุ่นหนีเที่ยว in ไต้หวัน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 ไม่มีเอ็กโค สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว ออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ที่ไต้หวันนะครับ ผมก็จะไปทำใบขับขี่สากล ที่ไต้หวันเนี่ยไม่มีสนธิสัญญารองรับนะครับ เลยต้องทำเผื่อไว้ 2 ฉบับนะครับ อนุสัญญาเจนีวา 1949 อายุ 1 ปีนะครับ ใช้ได้ 101 ประเทศ ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับ อนุสัญญาเวียนนา 1968 อายุ 3 ปีนะครับ ใช้ได้ 84 ประเทศทั่วโลก พอได้ใบขับขี่นะครับ ก็เหมือนเสือติดปีกครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับ สายการบินที่เราจะไปก็คือ EV Air นะครับ ก็เป็นสายการบินสัญชาติไต้หวันนะฮะก็จะไปลงจอดที่เถาหยวน เวลาของไทยนะครับ เร็วกว่าไต้หวันเนี่ย1ชั่วโมง แต่ที่แปลกครับก็คือไต้หวันเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วนะครับ ช่วงตีสี่กว่าๆก็ขึ้นแล้ว
ไอ้หัวล้าน ไอ้หัวล้าน
เป็นยังไงครับหลานผมถ้าไม่ได้เชื้อตามานะครับ คงหน้าตาไม่ดีขนาดนี้อ๋อลืมบอกไปนะครับทริปนี้ก็จะมีคุณตาคุณยายกับน้องนินิวแล้วก็แฟนเขานะครับน่าเสียดายครับร่วมทริปแค่ 5 วันเอง จากสนามบินนะครับวิ่งเข้าที่ โรงแรมเนี่ยก็โดยประมาณ 40 กว่ากิโลเลยนะ ได้ยินมาหลายช่องนะครับที่เขาว่าไต้หวันเนี่ยจะเป็นเหมือนญี่ปุ่นเล็กๆนะผมก็คิดในใจจะคล้ายยังไงแต่โอเคครับเหมือนเลยพูดจานะครับเขาจะพูดเบาๆเหมือนคล้ายๆญี่ปุ่นนะครับไม่ชงเชงนะครับเหมือนที่บ้านผมนะครับที่บ้านผมเนี่ยก็มีเชื้อสายจีนพอถึงโรงแรมนะครับเราก็จัดแจงฝากกระเป๋าไว้นะครับหลังจากนั้นครับเราก็เดินไปทานมื้อเช้ามื้อแรกของเรานะครับที่ไต้หวัน
โอ้แกงกะหรี่
เซเว่นนี่ก็มีขายเหล้าเลยนะ ตรงนี้เลย สุดยอด มื้อแรกผ่านไปนะครับ ผมก็ไม่ได้สายแกงกะหรี่ด้วย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยชอบ ก็ออกมาเดินช้อปปิ้งกับน้องนินิวนะครับ เขาก็มาดูรองเท้านะ แต่ผมไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าถูกนะที่นี่ถูกกว่ากันถึง 2-3 พันบาท ที่ตู้จำหน่ายเหรียญสำหรับขึ้นรถไฟ MRT นะครับ เขาก็มีหลายภาษานะ ก็มีภาษาไทยด้วย ค่อนข้างสะดวกหน่อย มาชั้นเดียวเองถึงแล้ว รถไฟของเขานะครับ รอไม่นานก็มาแล้วครับ ก็คงพอๆกับบ้านเรา ที่เราโดยสารนะครับ 2-3 สถานีก็ประมาณ 22 บาทบ้านเราเองนะครับ นี่หนูอีก 2-3 สถานีบอกด้วยนะจ๊ะ ได้จ้า ก่อนออกสถานีเราก็เจอตู้จำหน่ายบัตร Easy Card นะครับ บัตร Easy Card ที่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ไว้จ่ายได้หลายอย่างนะ ไปที่เซเว่นก็ชำระผ่าน Easy Card ได้ เช่ารถจักรยาน แท็กซี่ รถเมล์รถไฟ ยันเรือข้ามฟากเลยนะครับ
Confirm เอาไหนอ่ะ
และเรื่องที่ดีของที่นี่นะครับ ใบเสร็จต่างๆนะครับ เขาจะเรียกว่าลอตเตอรี่ใบเสร็จ เราสามารถเอาไปตรวจรางวัลได้นะครับ 2 เดือนจะออกทีหนึ่งรางวัลต่ำสุดนะครับ 200 เหรียญไต้หวัน สูงสุดก็คือ 10 ล้านเหรียญไต้หวันเลยนะครับ
นี่ไง
ปูด
นี่กระโดด
เรียก ว่าเลือกลายบัตรได้
นี่มันเป็นลายบัตรตรงนี้ให้เห็น
ยานได้
100ก็คือใช้ได้หลายที่เลยตังค์100อ่ะ
ก็คือในนี้มีเงิน100
ใช่
พอใกล้เที่ยงนะครับ เราก็จะไปทานร้านติ่มซำชื่อดังนะฮะเขาก็จะมีโชโต้ฟู่นะครับ ที่เป็นกิมมิคของร้านเขาเลยนะ ถ้าคนกินแล้วติดใจก็ชอบเลยนะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ด้านหลังอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนะฮะ ชื่อร้านว่า อะไรวะ หางโจวเสี่ยวหลงเป่านะฮะ ไปที่ร้านเนี่ยยังต้องรอคิวเลยนะครับ แปลว่าอร่อยจริงๆนะครับ พอมาถึงนะครับ ลูกสาวก็สั่งชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราลองนะฮะ สั่งมาอย่างละ2ชุดนะ ยิ่งโฉโต้ฟู่เนี่ยสั่งมา2ชุดเลย ตอนแรกบอกว่าชุดเดียวก็พอ เขาก็อยากให้ลองครับ เผื่อเราจะชอบนะ มา
ใจไม่ได้อ่ะ
ตอนที่โฉโต้ฟู่มาส่งนะครับ หรือเต้าหู้เหม็นเนี่ย แฟนผมก็ถาม เฮ้ยเธอทำไมห้องน้ำกลิ่นมันแรงจังเลยวะ ผมก็บอกไม่ใช่ ไอเนี่ยแหละ ด้วยความที่เราไม่อยากให้ลูกสาวเสียใจนะครับ เห็นเขาสั่งมาก็อยากให้เราทาน ผมก็เลยจัดไปครับ อย่างน้อยก็กินให้เด็กมันดูนะฮะ โชว์เหนือครับ
ไอ้ชูบอกน่ากินจังถ่ายไปให้มันหน่อย ชูบอกน่ากินจังตอนนี้ถ่าย กลิ่นลอยขึ้นมาเลย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรสชาติเป็นไงครับ
ตอนนี้นะครับสัมภาษณ์ไม่ได้นะ เพราะว่ากั้นหายใจเคี้ยวเข้าไปครับ และรีบกลืนให้มันเร็วที่สุดนะฮะเพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันลอยขึ้นจมูกเลยนะครับ น้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยครับ ผิวสัมผัสนะครับ ที่จะบอกมาก็คือมันเละนะฮะและกลิ่นก็ฉุนเหมือนกลิ่นส้วมแตกครับ ก็อยากจะบอกนะครับว่าเต้าหู้เหม็นเมืองไทยเนี่ยผมก็เคยทานนะ แต่ที่เนี่ย โหยอมรับครับสุดยอด พอทานข้าวกันเสร็จนะครับ เราก็กลับไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ เขาให้เช็คอินประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับ เราก็เข้ามาเช็คอิน หลังจากนั้นครับ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะ แต่ผมไม่ได้นอนที่โรงแรมนี้นะ ผมไปนอนพักที่บ้านลูกสาวนะครับ หลังจากนั้นครับ พอตอนเย็นเราก็จะออกไปช้อปปิ้งกันนะครับ แต่นี่ระวัง
ไม่ได้
มันเป็นแค่สติ๊กเกอร์นะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ ลองดู ไปดู
เมื่อกี้เขาบอกอะไรฟรีนะ
ไวไฟ
พอ4โมงนะครับ เราก็เริ่มออกปฏิบัติการหารองเท้า On Cloud นะครับ ที่เราจะไปนะครับก็คือตลาดกลางคืนซือหลิง แต่พวกเราไม่ได้ไปเดินที่ตลาดนะ พอดีมันจะมีศูนย์ขายเครื่องกีฬาเนี่ย ISPO Plus เนี่ยมันจะขาย On Cloud อยู่ ทางน้องนินิวนะครับเขา search หาแล้วว่าที่นั่นเนี่ยมันมีแบบค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยอยากไปดูครับ เพื่อจะมาจับจองนะฮะ พอใกล้ถึงนะครับแท็กซี่เขาก็จอดอยู่ฝั่งตรงตลาดกลางคืนซือหลิง เราก็เลยต้องเดินข้ามฝั่งครับ เพราะว่า ISPO เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม เยื้องๆกันนิดนึงนะฮะของตลาดกลางคืนซือหลิง จากที่สอบถามนะครับนักช็อปมืออาชีพเนี่ยสายรองเท้า เขาจะบอกว่า On Cloud ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกสุดนะ แต่ที่ไต้หวันเนี่ยก็ถูกครับ ยังไงประเทศไทยแพงกว่าแน่ๆ พอออกมาจากห้างนะครับ เราก็เจอ Yamaha FZX เครื่อง 250 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ ปี 2024 เลยนะครับ พอช้อปปิ้งกันเสร็จนะครับ ตอนเย็นเราก็มีนัดทานข้าวกัน ก็มีเจ้ามือนะครับเขาจองร้านอาหารไว้แล้ว เราก็นั่งรถแท็กซี่ไปนะครับ สังเกตข้างทางนะครับ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ ข้างหลังรถมันคืออะไร
ต้องไปจ่าย tax ไม่ใช่จ่าย tax จ่ายค่าจอดรถ
อ๋อต้องเอาใบนี้ไปจ่ายเหรอ
ใช่
จ่ายตรงไหน
จ่ายที่เซเว่น
อ๋อ
เซเว่นนี่รวมทุกอย่างเลยส่งของอะไรก็ได้หมด
ไต้หวันเนี่ยให้กำเนิดรถ SYM นะ ถ้าเพื่อนๆสายมอไซค์เนี่ยก็จะรู้เขาจะมี Big Scooter รุ่น 500cc เนี่ยค่อนข้างสวย ผมก็หวังว่ามันจะเห็นเต็มเมืองนะ แต่จริงๆแล้วมีรถเล็กๆเยอะกว่า เพราะว่าในตัวเมืองของไทเปเนี่ยหาที่จอดค่อนข้างยาก ถ้าจะใช้เป็น Big Scooter เนี่ยส่วนมากจะเห็นแถวชานเมือง แต่ในตัวเมืองเนี่ยจะเป็นมอไซค์เล็กๆ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะค่อนข้างเยอะ เราก็มาถึงแล้วนะครับภัตตาคารไถ่สปริงที่นี่นะครับก็จะเป็นร้านอาหารทะเลซะส่วนใหญ่นะที่เขามีชื่อผมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ถนัดเรื่องซูชินะแต่พอลองทานแล้วเนี่ยอร่อยครับยิ่งปลาแซลมอนเขานะครับสดแล้วจิ้มกับวาซาบินะโหอร่อยมากเนื้อกุ้งมังกรนะครับบอกตรงๆเลยแน่นเพราะเขานะครับมีบ่อพักอยู่ข้างๆร้านเลยทำให้อาหารทะเลทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างสด
กุ้งมังกร
สุดท้ายนะครับจะเป็นซุปเนี่ยครับจะเป็นหอยอยู่ข้างในนะ จะเป็นพวกหอยตลับหอยเป๋าฮื้อเนี่ยโอ้ สุดยอดพอทานอาหารเสร็จนะครับเราก็นั่งรถกลับที่พักกันนะฮะพรุ่งนี้ยังมีตารางเที่ยวอีกหลายที่นะครับ ก็ต้องกลับไปพักผ่อนครับ วันนี้ก็ออกมาช่วงสายๆหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างหนักนะวันนี้เราจะไปที่ถนนตีโฮวานะโอ้เรียกค่อนข้างยากผมเรียกเป็นถนนดีหัวดีกว่าเนาะเห็นบางที่เขาเรียกว่าดีหัวนะที่ถนนดีหัวเนี่ยก็จะเป็นแหล่งขายของนะครับคล้ายๆเยาวราชก็มีร้านนะครับขายสมุนไพรจีนเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกร้านขายของที่ระลึกเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับร้านของกินเนี่ยเพียบ แถวนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรนะ
เออตีฮวาเจีย
ตีหัวเจีย
ตีฮวาเจียใช่
เป็นเหมือนกับ
คล้ายๆเยาวราชเมืองไทย
อ๋อเหรอคล้ายๆเยาวราชเมืองไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ก็มีของขายพวกผ้าเสื้อผ้าใช่ไหม
ก็มี คล้ายๆแบบพวกแบบสมุนไพรเหมือนเยาวราชเลยอ่ะที่มันเป็นแบบ
อ๋อเหรอ
แล้วก็พวกแบบ เออเนี่ย เห็ดหลินจือนู่นนี่นั่นหูฉลามก็มี
อืม อ๋อ เออเออ
แล้วก็มีวัดดังข้างหน้านู่น
เหรอ
วัดนี้เอาไว้ขอความรัก
นี่ยาวไปขนาด
ยาวใช่จริงๆมันใช่แต่มันจะมีแผนที่หนูจำไม่ได้ว่าแผนที่อยู่ตรงไหนดูได้
ตรงนู้นเลยเหรอไฟแดงนู้นนะ อ๋อ
มันเดินวนได้เลย
อ๋อโอเค
อันนี้ขนมที่เขาคนต่อแถวกันเยอะมาก มันจะมีร้านหนึ่งคนต่อแถวเยอะแต่วันนี้เขาไม่เปิด
ของกินก็เยอะนะ
อ๋อถ่ายมาเป็น
ถนนดีหัวนะครับถูกสร้างเมื่อคริสตศักราชนะครับ 1850 เป็นถนนสายเศรษฐกิจและการค้าที่สำคัญของไทเปนะครับมีหน้าล่ะครับถนนสายนี้นะครับก็เต็มไปด้วยอาคารที่ค่อนข้างเก่าๆนะ และถนนสายนี้นะครับยังคึกคักในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีผู้คนนะครับแห่กันมาจับจ่ายใช้สอยนะครับและย่านนี้นะครับที่สำคัญก็คือเป็นร้านของแฟนลูกสาวด้วยนะครับที่เขาขายของอยู่ที่นี่ ที่ร้านนะครับก็จะขายโจ๊กสำเร็จนะครับเป็นซองๆก็จะเป็นแพ็คนะฮะก็จะมีโจ๊กหอยเป๋าฮื้อโจ๊กกระเพาะปลาโจ๊กหอยเชลล์โจ๊กปลาเก๋านะฮะมีโจ๊กไก่ด้วยนะครับแล้วก็มีรังนกสำเร็จรูปนะครับที่ขายเป็นเซตโจ๊กที่ขายนะครับเป็นโจ๊กแบบพรีเมียมในช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีคนมากินโจ๊กค่อนข้างเยอะนะครับสวัสดีครับ ห้องด้านหลังนะครับก็จะเป็นห้องชิมไวน์นะฮะก็จะมีจำหน่ายไวน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนั่งอยู่ว่างๆนะครับก็เลยเบื่อก็ออกมาชมสถานที่ดีกว่าว่าเขามีขายอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะขายลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็พวกรังนกมั่งพวกกระเพาะปลามั่งพวกยาจีนมั่งแล้วบางร้านก็จะมีขายพวกผ้าด้วยนะครับที่เดินมานะครับเห็นแดดเนี่ยมันไม่ค่อยร้อนนะสภาพอากาศค่อนข้างดีโดยเฉลี่ยแล้วอุณหภูมิอยู่ที่น่าจะ25สูงสุดก็อยู่ประมาณ29อะไรประมาณเนี่ยฮะกำลังดี เดินมาสักพักนะครับสะดุดตากับ S-Max ฟังไม่ผิดครับ S-Max นะฮะที่น่าสนใจนะครับล้อหลังเนี่ยมันเป็นโมโนโชคนะทำไมไม่เอารุ่นนี้มาขายบ้างที่บ้านเรา เดินมาสักพักนะครับก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกหรือของฝากเนี่ยแหละน่าจะมีอยู่ร้านเดียวในย่านนี้ด้วยนะก็มีของหลายอย่างครับที่ราคาไม่แพงสำหรับซื้อฝากเพื่อนๆครับ จากนั้นครับเราก็เดินออกมาทานข้าวเที่ยงนะข้างซ้ายนะครับก็เป็นวัดเสียไห่เฉิงหวงนะฮะก็จะขอเรื่องความรักได้นะด้านหน้านั้นทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตลาดหลงเย่อ เอ้ยไม่ใช่ตลาดอะไรวะหยงเล่อ ที่นี่นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าพาหุรัตแห่งไทเปนะครับจะมีขายผ้าโบราณเนี่ยเยอะจะเป็นแหล่งขายผ้าเลยนะที่นี่แต่ผมยังไม่เห็นนะครับว่าขายตรงไหนแต่มาเจอตลาดที่มันเป็นร้านอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะและของอร่อยด้วยนะที่นี่ ถ้าคนเป็นโรคความดันสูงนะครับไม่กลัวตายต้องมาเชิญที่ร้านนี้เลยนะครับชื่อร้านว่าหยูเจียฮั่นหลิงครับที่นี่นะครับอาหารค่อนข้างสดเลยนะผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสายซูชินะอย่างที่บอกยังชอบเลยครับว่าอาหารค่อนข้างสดและอร่อยนะฮะที่นี่ที่ลูกสาวผมทานอยู่นะครับก็เป็นหอยนางรมนะครับชื่อมันก็เรียกว่าอิโซโบฮิโรชิมานะครับถ้วยหนึ่งก็120เหรียญส่วน หอยเป๋าฮื้อตุ๋นสดนะครับถ้วยหนึ่งก็150เหรียญครับถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ169บาทเพราะว่าเหรียญไต้หวันเนี่ยจะแพงกว่าบ้านเราก็คือ 1.13 ราคาใกล้เคียงกันครับกับเงินบาท
เนี่ย
อร่อย อะไรนะพ่อลองกินดูปลาตัวเล็กมันจะเป็นปลาที่ดีอ่ะ
ปลาซิวสอดอ่ะ
ใช่คล้าย
แม่ แม่ แม่
ๆคำหนึ่งแกะเป๋าฮื้อ ชิมชิมชิม อันนี้ไม่ อร่อย
อาหารที่เป็นชามนะครับถูกสุดนะครับก็280แพงสุดก็580นะฮะส่วนของผมที่ทานนะครับก็คือข้าวหน้าปลาย่างนะราคาชามนี้นะครับก็อยู่ที่320เหรียญไต้หวัน พอทานข้าวเสร็จนะครับเราก็เริ่มออกไปเที่ยวนะครับที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือถนนโบราณตั้นสุยเราก็เดินไปครับตรงจุดนัดพบที่เรียกรถ Uber นะฮะต้องไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็คือสถานีรถไฟฟ้าซวงเหลียนก็จะนั่งไปที่ตั้นสุยได้นะสุดสายเลยล่ะ แจสเปอร์
แค่หนูไอ้ลูกวันนี้พาไปเที่ยว
จากตลาดหลงเย่ออีกแล้วหยงเล่อนั่งไปไม่ไกลครับก็ประมาณกิโลนิดหน่อยเองก็จะถึงสถานีรถไฟนะ การข้ามถนนที่นี่นะครับสบายใจได้ถ้าคุณก้าวขาลงถนนเมื่อไหร่คุณต้องเป็นไฟเขียวเท่านั้นนะรถจะหยุดให้คุณทันทีนะครับถ้าเขาไม่หยุดเนี่ยเขาจะโดนปรับนะครับเพราะว่ามันมีกล้อง CCTV ค่อนข้างเยอะนะที่ไต้หวันเราก็ต้องเดินมาลงลิฟต์ครับลิฟต์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรถเข็นเด็กคนชราเนี่ยจะค่อนข้างลงลิฟต์กันเยอะนะฮะ
ชั้น
เก้า
乐 Party。5月24日、25日，在儿童新乐园夜间包场开唱，有午间。
สายครับ
นอนนี่เราอยู่ตรงนี้ สุดสายเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ซื้อตั๋ว โอเค
เฮ้ยเติมไป20,000เลย
เฮ้ยตังค์จากไหนนะฮะ
45
45
อ๋ออันนี้คือเต็มที่คือ45 สุดสาย
กำลังดำเนินการ โปรดรอสักครู่
ข้อดีของรถไฟฟ้าที่นี่นะครับเราสามารถเข็นรถเข็นเด็กเนี่ยเข้าไปในรถไฟฟ้าได้เลยนะโดยไม่ต้องพับเพราะว่าเขาจะมีที่สำหรับรถเข็นเด็กนะฮะแล้วคนชราที่นั่งรถวีลแชร์เนี่ยเขาก็จะมีที่สำหรับรถวีลแชร์โดยเฉพาะเลยแล้วก็ดีที่สุดนะครับของคนรักสัตว์เขาสามารถพาสุนัขเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าได้ด้วยนะแต่เรื่องโบกี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะอาจจะต้องเป็นโบกี้สุดท้ายหรือเปล่าณวันที่เราถ่ายนะครับก็น่าจะเป็นวันที่ 18 หรือไม่ก็ 19 พฤษภานะครับวันนั้นก็จะเป็นวันที่ ประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยขึ้นรับตำแหน่งมีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับที่หน้าทำเนียบก็จะมีเครื่องบินครับบินที่น่านฟ้าไต้หวันนะน่าจะเป็น F-16 หรือไงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตครับวันต่อมาก็ได้ยินข่าวนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเอาเรือมาปิดล้อมเกาะไต้หวันถึง 5 จุดเลยนะแต่คนไต้หวันเขาก็เฉยๆนะครับเขาคงชินแล้วครับเพราะว่ามันมีการแบบฮึมๆอย่างเงี้ยมาทุกครั้งนะฮะแต่ไม่มีอะไรรุนแรง พอถึงสถานีเปยโถนะครับเขาก็บอกว่าสุดสายให้เราต่อรถนะครับเพื่อจะไปตั้นสุยรออยู่ตรงนี้นะครับค่อนข้างนานรู้สึกจะประมาณ15นาทีได้ถึงจะมีรถมารับนะครับ อีกประมาณ 4-5 สถานีก็จะถึงสถานีตั้นสุยแล้วนะครับตั้นสุยเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่เรียกว่าอยู่ริมอ่าวดีกว่าคล้ายๆเหมือนสมุทรปราการตรงแถวที่เราไปทานที่ อะไรนะ ชมนกนางนวลอ่ะ สถานพักตากอากาศบางปูประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาจะเป็นตลาดเลยนะค่อนข้างใหญ่แล้วถ้าคุณมีห่วงยางอันหนึ่งแล้วลอยคอไปนะครับดีไม่ดีอาจจะไปเจอเกาหลีใต้นะหรือไม่ก็ญี่ปุ่น พอออกจากสถานีนะครับแลขวาก็ตกใจแล้วครับโอ้โหนี่มันทะเลคนมาเนี่ยมันกำลังไหลลงมาคนเยอะมากครับตรงจุดนั้นแหละครับที่เราจะต้องเดินเที่ยวเดี๋ยวขอพักทำใจก่อนนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศเย็นสบายนะครับก็จะมีคนมาเดินเล่นค่อนข้างเยอะนะและนักท่องเที่ยวที่เราได้เจอเยอะที่สุดนะครับก็คือคนไทยเดินไปไหนครับก็มีแต่เสียงภาษาไทยแว่วๆมานะฮะ มีอะไรบ้าง ตันสุยนะครับหรือถนนโบราณตันสุยเนี่ยครับเป็นถนนสายโบราณนะครับอยู่ริมแม่น้ำตันสุยซึ่งเคยมีท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือแห่งชาติเนี่ยสร้างเมื่อปีคริสตศักราชนะครับ1858 เมืองนี้นะครับก็เลยมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับเรื่องธุรกิจการค้านะครับในการส่งออกแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ตลอดถนนเส้นนี้นะครับเห็นมีแต่ร้านอาหารร้านขายของกินนะครับร้านเสื้อผ้าร้านจำหน่ายรองเท้าเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากเป็นสวรรค์ของนักช็อปโดยแท้เลยครับ
要买要快哦。
ไม่แน่ว่านั่งไว้เนี่ย
เราก็เข้ามาแวะดูร้านรองเท้าร้านหนึ่งนะครับ เขาออก tax refund ให้เราได้ด้วยนะ แต่บางร้านนะครับก็จะไม่มี tax refund ยังไงเพื่อนๆลองไปช็อปแล้วก็ถามนะครับว่าเขาออก tax refund ให้เราหรือเปล่านะครับ เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ที่คืนให้กับนักท่องเที่ยว เขาก็จะจ่ายเป็นเงินสดมาเลยนะครับ แต่มีบางที่นะครับเขาจะออกใบมา แล้วเราก็ต้องไปทำ tax refund ที่สนามบินนะครับ ก่อนที่เราจะออกจากประเทศ อุ้ย ที่ไต้หวันนะครับ ใครพาสุนัขมาเดินเนี่ย เขาจะไม่ได้ห้ามอะไรนะ แต่เพียงเก็บมูลของสุนัขเนี่ยให้ดีแล้วกัน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยพาสุนัขคู่ใจเนี่ยออกมาเดินเล่นค่อนข้างเยอะนะ
อันนี้เป็นไอติม signature ไต้หวันก็จะมีเป็นไอติม3ลูก แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีเป็นเหมือนคล้ายๆกับแป้งไอเนี่ยแป้งสังขยาไอแป้งไอนะสายไหมอ่ะแล้วก็ม้วนๆ
อันนี้ที่เขาเรียกนะครับก็น่าจะเป็นไอติมถั่วตัดผักชี ที่เมืองไทยเราก็มีนะ แต่ที่ไต้หวันเนี่ยคงเป็นที่แรกๆมั้ง จะขายไอติมอันนี้ได้นะครับ ต้องมีพื้นฐานช่างไม้มาก่อนเลยนะ ต้องใช้กบใส่ไม้นะครับ จากที่เราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาแผ่นโรตีมาวางเสร็จ เอาขี้เลื่อยของไอตัวถั่วตัดเนี่ยไปโรยให้เต็มนะ หลังจากนั้นครับก็เอาผักชีมาลองนะครับ แล้วก็เอาไอติมเนี่ย3ลูกหรือ 2 ลูกตามที่เราสั่งนะครับ หลังจากนั้นครับก็ม้วนเหมือนโรตี เสร็จก็ใส่ถุงนะครับ แล้วก็กิน รสชาตินะครับ ไอติมค่อนข้างเหนียวอร่อย หอมผักชี แล้วก็ถั่วตัดนะครับ มันจะหอมขึ้นจมูกเลยนะ
แล้ว
นี่เรา
ให้ด้วย
นะฮะ ลองนะ อืม อืม อืมโอเค
อะไรอะไรก็อร่อย
เหมือนไอติมผัก
อร่อยไม่อร่อยก็ดูนะครับ แทะอย่างเมามันเลยนะครับ ราคานะครับตั้งแต่ 50 เหรียญไต้หวันนะครับ จนถึง 80 เหรียญไต้หวัน ถ้า 3 ลูกเนี่ยน่าจะ 80 เหรียญไต้หวันนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เดินทางกลับนะ เราก็ต้องกลับไปที่สถานีตันสุยนะครับ เพื่อนั่งรถไฟฟ้า วันนี้เราก็มีนัดทานมื้อเย็นกันนะครับ แต่ลูกสาวผมเนี่ยกลัวไม่ทันก็ลงกันที่สถานีเป่ยโถ ก็ต้องรีบเรียกแท็กซี่นะครับ เพื่อจะไปที่นั่นให้ทัน เพราะว่าเราจองโต๊ะไว้นะครับ ถ้าเราไป late เนี่ยเขาก็จะ cancel โต๊ะเรา ชื่อร้านนี้นะครับก็คือเสี่ยวซางเซียงเฉินตู โอ้ยเรียกค่อนข้างยาก ที่นี่เขาจะเป็นร้านหมาล่านะครับ หมาล่าเนี่ยผมเคยไปกินแถวรัชดานะ ปากเปิกเนี่ยชาหมด แต่ที่นี่ผมว่ารสชาติไม่แรงนะ อร่อยเลย แล้วก็เนื้อที่กินนะครับก็จะเป็นเนื้อแกะ เนื้อแกะเนี่ยผมชอบมาก อร่อย บอกที่ชอบไปแล้วนะครับ ที่ไม่ชอบก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันทะไก่ อันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ทางคนไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าอาหารเนี่ยสุดยอด วันนี้นะครับ พอทานกันเสร็จเราก็กลับไปพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เตรียมไปเที่ยวกันต่อ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วถูกใจรักชอบพอแล้วนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจครับ จากวัยรุ่นหนีเที่ยว
ดูน่ารักไปเลย
กินแล้ว
เล็กอร่อย
โอเคแล้ว
อืม